ไอ้ตรงช่องช่องว่างนี่มันจะแน่นพอดีครับ
ช่องว่างเวลากดไป
อ่าใช่ครับเวลาเราขันน็อตประกอบเข้าไปครับ มันประกอบนี่ไอ้หน้ายางมันตายครับหน้าหน้าหน้ามันแข็งครับ
อ๋อ อันนี้
ทีหลังมันอยู่ตรงไหนมันก็อยู่ตรงนั้นตลอดเลยครับ มันเลยไม่ปิดไอ้ช่องว่างที่มันมีอยู่ครับ
อ๋อมันก็เลยทับน้ำมันเห็นไหม รั่วเต็มเลยครับ สังเกตตรงนี้นะถ้าถ้าเรายกล้นขึ้นข้างล่างนะ จะรั่วนะเห็นไหมเห็นคราบน้ำมันไหมครับ ช่างเขาก็รื้อรื้อเครื่องมาหมดเลยนะครับ โอเคสวัสดีครับวันนี้ก็ ลดอาการหนักครับเอามาเข้า ซ่อมนะครับ นี่ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเขาถอดอะไรบ้างนะครับก็คือ อุปกรณ์ที่เขาถอดออกมานะครับก็เป็นพวก ยางรองแท่นเครื่องนะครับโอเคเดี๋ยวมาดูกัน นี่ รื้อหมดเลยนะครับประเด็นก็คือ น้ำมันรั่วนะครับแบบมันรั่วออกมาเต็มหมดเลย นี่เห็นไหม เห็นคราบน้ำมันไหมครับเป็น ตอนนี้เป็น Honda City นะครับ รั่วออกมาตอนนี้ก็เปลี่ยนหัวเทียน นะครับช่างรื้อรื้อชุดนี้ออกมานะ นี่นี่ก็จะเป็น ตัว ท่อไอดี กำลังล้างอยู่ตอนนี้เขาประกบเข้าไปแล้วก็ยึดน็อตนะครับ <coughs> เป็น เนี่ยสังเกตคราบน้ำมันเห็นไหม รั่วเต็มเลยครับ สังเกตตรงนี้นะถ้าถ้าเรายกล้นขึ้นข้างล่างนะ จะรั่วนะเห็นไหมเห็นคราบน้ำมันไหมครับ ช่างเขาก็รื้อรื้อเครื่องมาหมดเลยนะครับ โอเคนี่ก็เปลี่ยนต่างๆเดี๋ยวเราจะให้เขาทำไม่รู้จะเสร็จ กี่วันนี้รื้อประมาณสามวันแล้วครับ พี่เขากำลังซ่อมแล้วก็ ล้างไอ้ที่ อันนี้เป็นท่อดีนะเขาบอกนะ นี่ล้างออกมา เป็น Honda วี ซี ที นะครับ ก็เดี๋ยวล้างทำความสะอาดเดี๋ยวเขาที่เขาจะประกอบเข้าไปแล้วนะครับ ปัญหาเราก็นี่รูหัวเทียนหนึ่งสองสามสี่ แล้วก็ สายพาน ลูกปืนสายพานนะครับอันนี้ก็เปลี่ยน เดี๋ยวรอดูรอรอดูตอนเสร็จครับจะเป็นยังไง อันนี้มัน
อันตรายครับ
มันเราเราถอดออกมาเลย
ใช่ครับ
ลืมหมด ตรงนี้
ถ้าทำเครื่องใหม่อย่างน้อยต้องวันนึงครับ เช็คทั้งหมดครับ <laughs> ใช่
ไอ้เนี่ยมันรั่ว
ตัวนั้นลูกยางมันตายมันแข็งไปเลยครับ
ลูกสูบ นี่ตรงนี้มันรั่วตรงนี้นะ
<laughs> ใช่ครับตรงนั้นแหละครับ
ตรงนี้รั่วลูกลูกยาง
น้ำมันเครื่องที่
มันเครื่อง
น้ำมันเครื่องมันจะไหลออกด้านหลังแล้วมันลงข้างนะครับ
นี่ครับน้ำมันเครื่องจะออกมาข้างหลัง
พอไอ้น้ำมันเครื่องมันจะขึ้นมาจากด้านล่างแล้ว
นี่
มันจะมาอยู่ตรงนี้เต็มหมดเลยครับ เพราะ
ครับ
เพราะว่ามันจะมาเลี้ยงชุดวาล์วนี้ครับ พวกลูกเบียววาล์วนี้หมดเลยครับ
มันก็จะทำให้มันดันดันออกมาตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับเพราะตรงนั้นมันจะเป็นช่องพอดีครับ คือน้ำมันอ่ะมันจะไปไหลไหลรวมอยู่ตรงนั้นพอดีครับ แล้วทีหลังมันก็ไหลลงก้นอ่างเหมือนเดิมต่อครับ
ครับ อืม
แต่มันจะดันจากก้นอ่างขึ้นมาหมดเลยครับ
ครับ
แล้วก็เวียนอยู่แบบนั้นตลอดครับ ง่ายตรงนั้นมันจะรับความร้อนหนักกว่าเพื่อนอยู่แล้วครับ
อืมแต่ว่า เอ้าฝั่งนี้มันมี มีที่รองรองแท่นเครื่องตรงนั้นไหม
มีครับแต่มันมันไม่ได้ขาย
มันคนละไซส์เหรอ
ใช่ครับ มันจะไม่เหมือนครับ แต่ละตัวครับ
อ๋อแต่ไม่เหมือนกันด้วยฝั่งซ้ายฝั่งขวาไม่เหมือนกัน
ไม่ครับ ใช่ครับ ด้านหลังก็อีกแบบนึงครับ ลูกยางแท่นครับ มันจะมีสามตัวครับ
ครับ
ตัวหน้าตัวท้ายแล้วก็ตัวหลังสุดนะครับ ตัวนั้นจะเป็นแขวนแล้วจะมีเหล็กอีกคนละซองกันหมดเลยครับไม่เหมือนครับ แต่ละตัวสามตัวครับ
อืมครับ
คือมันจะแยกแยกหมดครับคนละแบบครับ คือง่ายไอ้พวกนี้ถ้าไม่เอาตัวอย่างไปเทียบเนี่ย มันจะซื้อยากครับ มันต้องตามรุ่นเป๊ะๆครับ
ใช่ใช่มันต้องตามรุ่นมัน
คือง่ายถ้าเอาของอีกรุ่นมาใส่อีกรุ่นก็ไม่ได้ครับ แท่นบางทีแท่นไม่เท่ากันครับ แต่ลักษณะอาจจะได้ครับ
อืม
แต่รูปทรงไอ้รูน็อตพวกนี้มันจะต่างกันครับนั่น คือมันเลยมันเลยต้องถอดอย่างเดียวครับ
ครับ
ไม่ถอดมันไม่ชัวร์ครับ
ถอดต้องถอดตรงรุ่นมันเนาะ
ใช่ครับ ง่ายๆแบบพวกนี้มันต้องตามสเปคมันเลยครับ เหมือน
เทียน
ร้านอะไรบางร้านเหมือนเหล็กต่อเหล็กมันใหญ่ขนาดมิลเดียวให้เอาไปใส่กันมันก็ใส่ไม่ได้ครับ
ครับ
เพราะเหล็กมันกับเหล็กกับยางนี่มันมันต่างกันอยู่แล้ว เหมือนถ้ายางบางทีเราดันได้ แต่ถ้าเหล็กใส่เหล็กนี่ไม่ได้ครับ ใหญ่มิล <laughs> ต่างกันมิลเดียวก็หลวมแล้ว
นี่เปลี่ยนหัวเทียนหัวเทียนจุดระเบิด
ใช่ครับประเทศจุด
ปกติมันมันอายุประมาณเท่าไหร่ช่างถึงจะเปลี่ยนโดยทั่วไปเฉลี่ย
ทั่วไปคือถ้ารถใช้แบบนี้ คือถ้ารถใช้แบบเหมือนเหมือนเราวิ่งประจำวันทั่วไปก็มันคืออย่างน้อยสิบปีขึ้นครับถ้าของดีนะ
อ๋อมันใช้สี่ปีขึ้นอยู่แล้ว
ใช่ครับ แต่ถ้าเป็นของคือธรรมดาของพวกนี้คือบางทีอาจจะไม่ถึงปีก็ได้ครับ
เออ ไม่ไม่ถึงปีก็ต้องเปลี่ยน
ใช่ครับใช่ครับ
เปลี่ยนหัว หนึ่งสองสามสี่หัวเทียน
แล้วก็มันมีมันมีหลายสาเหตุที่ทำให้หัวเทียนมันเสียได้บ่อยคือขั้นแรกเครื่องหลวมครับอันนี้ตัวหลักครับทำให้หัวเทียนเสียเร็วครับ
เครื่องรวม
คือง่ายไอ้น้ำมันเครื่องขึ้นไปหัวลูกสูบพวกนี้แล้วก็คือง่ายอัตราส่วนการจุดระเบิดมันผิดจากเดิมนะครับ แบบนั้นครับ
ครับ
ทีหลังทำให้หัวเทียนมันเกิดความร้อนสูงครับ แต่ถ้าทั่วไปจริงๆคือนานครับหัวเทียน
งานใช่ไหม
หัวของแบบนี้ครับ และคือง่ายยิ่งเกรดดีด้วยแบบนี้มันมันนานครับ แบบนี้ก็สิบปี นี่คือแต่พออีกสักหน่อยเดี๋ยวมันก็มีปัญหาครับคือพอเปลี่ยนก่อนเราก็สบายใจครับ
ครับ เราเปลี่ยนเลย
แต่มันมีแน่ครับ
เราใช้ของดีเลยครับ
ใช่ครับ
เดนโซ
แต่บางรุ่นมันใช้ มันมันเป็นบางรุ่นเขาไม่ได้ใช้หัวเทียนเข็มครับ มันจะเป็นหัวเทียนเหมือนหัวเทียนทั่วไปครับแบบมันเกรดธรรมดาครับ
ครับ
เพราะนั้นมันใช้นานๆเขี้ยวมันสึกครับหลังมันก็ เวลาคือไงรอบต่ำเวลาออกตัวเครื่องมันจะสะดุดครับบางคันก็ดับไปเลยครับ
เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนปลั๊กเกนปลั๊กเกนเนี่ยปลั๊กเกน เป็นซิตี้แก๊ส
เหมือนของครูที่
แท้นะครับ
ของครูที่โรงเรียนเนี่ยหัวเทียนเหมือนกันครับสี่หัวรอบต่ำสะดุดครับก็เปลี่ยนหัวเทียนก็หายครับ
อ๋อเป็นหัวเทียนปั๊มสะดุด
ใช่ครับเวลาออกจังหวะเหยียบคันเร่งออกตัวเนี่ยมันจะอยู่ๆมันก็ดับ
ฟังฟังเสียงมันจะรู้เลยใช่ไหมช่างว่าว่าแบบ
ใช่ครับ ใช่ครับอ่ะ
เครื่องหลวมไม่หลวม
ใช่ใช่ครับคืออันนี้มันง่ายครับพวกเนี้ยคือไอ้ถ้าเครื่องหลวมขั้นแรกคือพวกนี้มันจะกินน้ำมันเครื่องอยู่แล้วครับ
ครับ
มันจะมีควันขาวออก
อืม
คือถ้ารถเก๋งพวกนี้ถ้าไอ้คือสังเกตง่ายตอนเช้าครับสตาร์ทเครื่องปุ๊บแล้วมันจะมีไอ้น้ำอะออกปลายท่อไอเสียเลยครับอันนั้นคือ เครื่องสมบูรณ์ครับ
อืม
ทุกคันครับเป็นหมดครับรถเก๋งอะเฉพาะรถเก๋งอย่างเดียวครับ จะมีควันแล้วก็ไอ้น้ำออกมาแต่บางคนถ้าไม่เข้าใจบางทีคิดว่าน้ำเข้าเครื่องครับไม่ใช่หรอกครับ อันนั้นคือระบบของมันครับความเย็นของน้ำมันครับ
อืม ระบบ
ง่ายความร้อนที่หลังก็เหมือนเป็นไอ้น้ำพวกนี้มันจะออกจากปลายท่อเฉพาะตอนเช้าอย่างเดียวครับเวลาสตาร์ทเครื่องตอนแรกมันจะออกเลยครับถ้าสังเกตได้ครับ
เออ ครับ
จะเป็นทุกคันครับพวกนี้
นี่เราเปลี่ยนออกนะครับนี่เป็น อะไร
แต่ถ้าไม่ค่อยได้สังเกตก็
นี่เป็น ลูกยางรองลูกยางรองแขนเครื่องนะครับอันนี้ เปลี่ยนออกนะครับ <coughs> อืม นี่ฮะ จะได้กลับไหมวันนี้ เดี๋ยวช่างกำลังเช็คให้อันนี้ อะไรที่รื้อออกนะครับพวก จะเป็นพวก เอ่อ ลูกสูบอันนี้เป็น พวกอากาศเนาะ อันนี้ช่างเขาแกะออกนะครับ <coughs> เดี๋ยวอะไรเรา เสียอะไรอย่างครับ ซีลประเก็น เดี๋ยวรื้อเครื่องครับ <coughs> แบตเตอรี่เพิ่งเปลี่ยนใหม่ทีนี้มันเป็นคราบ น้ำมันนะสังเกตไหม มันมีคราบน้ำมันตรงข้างล่างเนี่ย มันรั่วรั่วมาครับมีรอยรั่วนะครับ เต็มไปหมดเลยนะครับ <coughs> รถประมาณ สองแสนสามแสนโลถ้ามีรอยรั่วอย่างนี้ก็อันนี้มันสึกครับตรงนี้นะ ช่างเขาเปลี่ยนตรงนี้ให้แล้วนะครับ แล้วตรงนี้มีประเก็นเนาะเดี๋ยวเราจะ เอาประเก็นที่ซื้อมาใหม่เนี่ย มาใส่เข้าไป นะครับ ก็ อันนี้กันเราเช็ค ซี ซี เอ แบตเตอรี่ครับ มันจะมีสายพาน ตรงนี้ด้วยนะ นี่สายพาน เดี๋ยวเราเปลี่ยนลูกปืนตรงนี้ด้วยนะ พี่เขาเปลี่ยนลูกปืนตรงนี้ให้ด้วยครับ นี่ลูกปืน มีลูกปืนตรงนี้ อันนี้ยางรอนแท่นเครื่องนะครับ มันจะโยก ถ้าไม่เปลี่ยนก็จะต้องเปลี่ยน ถ้ามันขาดต้องรู้ นี่ จะมีสายพานมาตรงนี้อีกเส้นหนึ่งนะสายพาน นี่หม้อน้ำ
แต่ตอนที่ใส่สายพานช่างจะงงหน่อยแหละครับเพราะมันหลายโค้งครับ
อ๋อ
บางทีต้องนึกพักหน่อยครับว่ามันจะโค้งท่าไหนมันจะเวียนมาพอดีครับโอ้
เออ
เพราะบางรุ่นคือง่ายมันต้องโค้งสลับไปสลับมาครับสายพานเบอร์เดียว
อ๋อมันแล้วแต่รุ่นใช่ไหม
ไม่ใช่ครับคือเวลาใส่มันจะมีลักษณะการโค้งวนของมันอยู่ครับแล้วมันจะตึงพอดีครับ
อ๋อ
แต่บางทีถ้าใส่ผิดจังหวะที่เราโค้งไปอะสายพานมันจะหย่อนครับ
สายพานหย่อน
บางทีต้องนั่งคิดนะครับแมคโครก็เหมือนกันครับมันจะสไตล์เดียวกัน
อ๋อไม่เหมือนกัน
มันจะเป็นเป็นสายพานแบนเหมือนกันครับ
ใส่ นี่ตรงนี้
คือถ้าเป็นรุ่นเก่าอ่ะมันจะเป็นวงกลมโค้งไปได้ครับแต่ไอ้นี่มันจะเป็นคือง่ายๆเหมือนไอ้
สายพาน
เหมือนงูเลื้อยครับ
เหมือนกันเลยใช่ไหม
ใช่ครับมันจะโค้งมันจะอ้อมวนไปเรื่อยครับจนว่ามันจะตึงพอดีครับ
ถ้าถ้าเราใส่ไม่ไม่ถูกมันก็จะโค้ง
ใช่ครับคือไอ้ไอ้ตัวดันสายพานเนี่ยมันมันดันก็จริงแต่สายพานมันจะหย่อนครับถ้าถ้าเราโค้งผิดรอบนะครับ
มันก็ทำให้รอบรอบไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ครับคือง่ายเหมือนเหมือนไม่ใส่สายพานครับ
วิ่งไม่ได้เลย เหมือนไม่ได้ใส่เลย
ใช่ครับอยู่ว่างเลย
เครื่องจะวิ่งไม่ได้เลย
ไม่ได้ครับ <laughs> เพราะน้ำน้ำไม่เวียนก็จบแล้วครับ
อืม
น้ำไม่เวียนได้ไม่ชาร์จครับแต่มันจะมีจังหวะโค้งของมัน
ครับ
แค่แค่เราไอเอาไปโค้งไว้ผิดที่เนี่ยมันจะหย่อนทันทีครับ
อืม
กับอีกที่หนึ่งคือโค้งไปแล้วใส่ไม่ถึงครับนั่นแหละครับมีสองอย่างแค่นั้นนะครับ
โค้งไปแล้วใส่ไม่ถึง
ใช่ครับ แม่สายพานอะไรจะจำ
ไอ้แล้วนี่มันมันเป็นเป็นโซ่อะไรช่าง
โซ่ไอเขาเรียกโซ่โซ่ราวลิ้นครับ
โซ่ราวลิ้น
ไอ้พวกนี้นานครับถ้าเป็นรถพวกนี้คือไม่ต่ำจากยี่สิบปีขึ้นไป
อืม
ไอ้ถ้าเป็นรถกระบะมันจะเป็นของไอ้พวกไอ้อีซูซูพวกนี้ครับ
ครับ
อีซูซูก็ใช้ไอ้โซ่ราวลิ้นเหมือนกันครับ แต่ถ้าเป็นโตโยต้ามันจะใช้สายพานไอ้เขาเรียกสายพานคัมมิ่งครับ
ครับ
จะต่างครับ แต่ถ้าเป็น
สวัสดีครับ
แต่ถ้าเป็นไอ้ซีวิกตัวเก่ามันก็ใช้สายพานเหมือนกันครับ
อ่า
แต่เครื่องมันจะอยู่ด้านนี้ครับของมันหน้าเครื่องครับไอ้รุ่นไอ้รุ่นนี้หน้าเครื่องจะอยู่แบบทั่วไปแล้วครับ
ครับ อืม
ไม่น้องไป ไม่ขับเป็นหนึ่งหรอกหน้าพูดเหมือนไม่ขับ
<laughs>
น้ำ
ยังโดนนั่นคือ โอเครอชมนะครับ เดี๋ยวรอช่างประกอบกันนะครับ
มันสังเกตง่ายครับ
อันนี้ อันอันนี้
อันนี้ตัวเก่าครับ
อันนี้ตัวเก่า
ใช่ครับ กดกดหน้าสัมผัสมันจะแข็งครับอ่าใช่ครับนั่นครับ
น่า อันนี้แข็ง
ใช่ครับ พอตัวนี้ปุ๊บหน้าหน้าสัมผัสตรงนี้ครับ
ตัวใหม่
ทั้งหมดเลยครับ จะเป็นหน้าสัมผัสมันหมดเลย
อ๋อ มันจะนิ่ม
มัน ใช่ครับ
มันจะนิ่ม
ใช่ครับ คือนิ่มนี่มันจะกดไอ้ตรงช่องช่องว่างนี่มันจะแน่นพอดีครับ
ช่องว่างเวลากดไป
อ่าใช่ครับ เวลาเราขันน็อตประกอบเข้าไปครับเหมือนตัวเก่านี่ไอ้หน้ายางมันตายครับ
อ๋อ
หน้าหน้าหน้ามันแข็งครับ
อันนี้
ทีหลังมันอยู่ตรงไหนมันก็อยู่ตรงนั้นตลอดเลยครับ มันเลยไม่ปิดไอ้ช่องว่างที่มันมีอยู่ครับ
อ๋อมันก็เลยทำให้พวกน้ำมันรั่วออกมา
อ่าใช่ครับ แบบนั้นนะครับ มันก็เหมือนไอ้โอริงตัวหลังเนี่ยเหมือนกันครับ
โอริง
เพราะจาก กลมขนาดใหญ่ทีหลังมันมันหน้ามันหน้าสัมผัสที่มันปิดใช่ครับมันร้อนครับ
มันร้อนเนาะ เพราะว่าเครื่องทำงานมันก็ร้อน มันก็เลยเลยเสื่อมสภาพไปเรื่อยๆตามอายุงาน
ใช่ครับใช่ครับ มันก็ตามอายุงานมันเลยครับพวกนี้
ฟับ ประกอบ อันนี้ได้ได้เอา เราได้ปล่อยน้ำเครื่องน้ำมันเครื่องออกไหม ไม่ต้อง
ไม่ครับเพราะไอ้ไอ้ไอ้ตัวนี้เราถอดเฉพาะฝาบอลครับ
อ๋อ อ๋อ เพราะว่าเราต่อข้างล่างก็จะเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง
แต่คือถ้าเราถอดก้นอ่างนี่เราต้องถ่ายน้ำมันออกครับแค่นั้นนะครับ
อืมฟับ
พออันนี้เราถอดบอลคือไอ้ตัวนี้ถ้าเราไม่สตาร์ทเครื่องน้ำมันก็ไม่ขึ้นมา
อ๋อ ขึ้นอยู่กับเราสตาร์ทเนาะ
คือถ้าเราสตาร์ทเครื่องปุ๊บมันจะมีปั๊มน้ำมันเครื่องอยู่แล้วครับ มันจะดันน้ำมันเครื่องขึ้นมาเลยครับ แล้วก็คือง่ายมันจะมีอากาศข้างในครับลมมันจะตีครับ
ครับ อือฮึ
พอสตาร์ทเครื่องปุ๊บมันก็กระจายเลอะเต็มหมดครับแค่นั้น
ครับ
แต่คือเราไม่สตาร์ทครับ เวลาไม่เข้าฝาครับ
โอเคเดี๋ยวประกอบตึ๊บ
แล้วเพราะไอ้จัดการรถเก๋งคันนี้แหละครับ
นี่กลับ มา ปกติครับ ครับ โอเคครับ นี่ช่างประกอบขึ้นหมดแล้วเนี่ย โอ้ ได้เหมือนรถใหม่แล้วครับนี่ ซีลยางใหม่ สายพานใหม่นะครับ <laughs> ทุกอย่างใหม่หมดครับ ไม่รั่วนะครับ พร้อมลุยนะครับ นี่ไง ที่ช่างเขารื้อตรงนี้ออกมานะครับ ก็เปลี่ยนอะไรที่เราเปลี่ยนนะ เปลี่ยนสายพานหน้าเครื่อง ลูก ลูกปืนนะครับ ยางรองแท่นเครื่อง ตัว ชุดหัวเทียนจุดระเบิด เนี่ย ตัวนี้ สี่หัวตรงนี้ แล้วก็ เปลี่ยนซีลยางประเก็น แล้วก็น้ำมันจะรั่วตรงนี้นะครับ มันจะเป็นคราบอันนี้ครับ แห้งแล้วครับ ก็ประกอบช่างเขาเพิ่งไปเทสเครื่องมานะ ก็ต่อทรงตัวสายกลับเข้ามาเรียบร้อย นี่ ก็ พร้อม ใช้งานแล้วครับ นี่ก็คือตรงท่อเสียเขา โอเค เนี่ยเรียบร้อยนะครับ เหมือนในเครื่องใหม่ครับ ใช้อีกยาวๆเลยครับ โอเค เดี๋ยวเราไป คงใช้งานอีกยาวๆนะครับ จริงๆ นี่อ่ะ อันนี้เป็น City นะครับ City Jazz อันนี้ Honda ก็จะคล้ายๆกันนะ อะไรก็จะคล้ายๆกัน เรียบร้อยครับ พร้อมเดินทาง โอเค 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 ได้รถใหม่แล้ว ผมลุยนะครับ <laughs> โอเค จากรื้อเครื่องยนต์มา ตอนแรกคิดว่าเขาจะประกอบไม่ได้นะ ช่างเขาเก่งมากนะ โอเค อ่า ไว้เป็นแนวทางนะ ถ้า พี่ๆท่านไหนดูว่าน้ำมันรั่วเนาะ น้ำมันรั่วเยิ้มมาตรงเนี่ย ตรงเครื่องเนี่ย สังเกตน้ำมัน ถ้ามันรั่วนี้ น้ำมันเครื่องมันจะลดลงเนาะ จากน้ำมันเครื่องเราตรงเนี้ยมันจะลดลงเรื่อยๆ เนี่ยฮะ มันจะลดลง เดี๋ยวก็ เออ ตอนนี้มันแห้งหมดแล้วนะครับ เริ่มแห้งนะครับ โอเค ต้องเช็คนะท่านที่ใช้รถนะครับ พวกเครื่องยนต์พวกนี้ก็ถึงระยะเวลาก็ต้องเข้าศูนย์ไปเปลี่ยนนะ หรือว่า อันนี้ผมได้ช่างที่พี่ที่เขาใช้ดีเนาะ ช่างที่เป็น เอ่อ เขารู้จักกันนะครับที่บ้านเนาะ ก็พอดีกลับมา ปีใหม่ก็ได้ช่างที่เขาซ่อมให้เนาะ โอเค ครบ พร้อมลุย โอเค กลับมาแล้ว
คือพอเหยียบปุ๊บมันจะขึ้นไปเลยครับรอบ
อ่า ใช่ ไอ้นี่รอบมันขึ้นไปเลย โอ้
ไอ้เพราะไอ้ล้าง ไอ้ล้างตัวไอ้ปีกผีเสื้อตัวลิ้นเร่งมันด้วยครับรอบมันจะมาเร็วอยู่แล้ว
ครับ รอบมาแล้วนะครับ
เพราะตอนแรกมันจะฝืดครับมันง่ายๆพอใช้ไม่นานฝืดอยู่แล้ว
ใช่
นี่พอตัวลิ้นลิ้นเร่งทำงานเร็วปุ๊บทีหลังรอบเครื่องมันก็ จะจะเพิ่มขึ้นกว่าเดิม รอบเร่งขึ้นกว่าเดิม
ใช่ครับ นี่มันได้รถมาแล้วครับ พร้อมลุย แต่ก่อนมันอืดนะ อันนี้โอเค